AI Podcast Worldwide.
สวัสดีค่ะทุกคนนกเองนะคะ วันนี้นกมีเรื่องเด็ดๆ ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการทำงานในยุค AI ของเราไปเลยแหละค่ะ เราจะมาถอดรหัส 6 สกิลสุดเทพที่จะทำให้เราก้าวนำคนอื่นๆ ไปแบบก้าวกระโดดในยุคนี้กันค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าอะไรคือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างคนที่มีรายได้ประมาณ 360,000 บาทต่อเดือน กับคนที่มีรายได้แบบเดือนละ 18 ล้านบาท โห ต่างกันตั้ง 50 เท่าแน่ อะไรกันนะที่ทำให้เกิดความแตกต่างมหาศาลขนาดนี้ได้ คำตอบมันซ่อนอยู่ในวิธีที่เราใช้ AI ให้เป็นประโยชน์นี่เองค่ะ เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้มาจากคุณแมตต์เกรย์ค่ะ เขาเป็นยูทูบเบอร์ตัวท็อปด้าน AI เลยนะ ที่ใช้ 6 สกิลนี้แหละพลิกชีวิตตัวเอง จากคนที่เคยทำงานหนักวันละ 12 ชั่วโมง มาการสร้างระบบอัตโนมัติที่ทำงานแทนได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผลลัพธ์ก็คือเขาได้ทั้งเงินทั้งเวลากลับคืนมาเพียบเลยค่ะ เรื่องนี้พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าสกิลพวกนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะ แต่เป็นของจริงที่ใช้ได้ผลจริง ๆ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาทำได้ยังไง พร้อมแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาลุยกันเลย นี่คือ 6 สกิลสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ตั้งแต่การแปลงเสียงเป็นข้อความ การสร้างคอนเทนต์ การสร้าง SOP วิเคราะห์การขาย การตัดสินใจด้วยข้อมูล ไปจนถึงการออกแบบ Workflow บอกเลยว่าทั้งหมดนี้คือพิมพ์เขียวสู่การทำงานที่ฉลาดขึ้น และมีประสิทธิภาพเหนือใครในยุค AI เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่สกิลแรกเลยนะคะ ความเชี่ยวชาญด้านการแปลงเสียงเป็นข้อความ หรือ voice to text mastery นั่นเอง ฟังดูอาจจะแบบธรรมดาธรรมดา แต่จะบอกว่าสกิลนี้ล่ะค่ะ คือประตูบานแรกเลยนะ สู่การปลดล็อกประสิทธิภาพการทำงานที่เหนือกว่าเดิมแบบสุดๆ ไปเลย เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรกันแน่นะ มันไม่ใช่แค่การถอดเทปธรรมดานะคะ แต่คือความสามารถในการเปลี่ยนความคิดปิ๊งแวบในหัวของเรา ให้กลายเป็นข้อความที่สมบูรณ์แบบ จัดย่อหน้าสวยงาม พร้อมเอาไปใช้ได้ทันที โดยที่เราไม่ต้องแตะคีย์บอร์ดเลยแม้แต่นิดเดียว ลองนึกภาพตามสิคะ ว่าเราจะจับไอเดียที่ผุดขึ้นมาได้เร็วกว่าการพิมพ์ขนาดไหน มันทรงพลังมากๆเลยนะ วิธีใช้ก็ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ มีแค่ 3 สเต็ปเอง 1. ก็แค่พูดสิ่งที่เราคิดใส่เครื่องมืออย่าง Wispr Flow 2. ปล่อยให้ AI จัดการถอดเสียง แล้วก็จัดรูปแบบให้สวยงาม และ 3. เราก็นำข้อความที่ perfect นั้นไปใช้ต่อได้เลย ไม่ว่าจะตอบอีเมลสั้น ๆ หรือจะเอาไปสร้าง prompt สั่งงาน AI ที่ซับซ้อน อย่างคุณแมทเนี่ย เขาใช้เสียงสั่ง AI ให้ช่วยวางโครงสร้างตำแหน่งงาน Chief of Staff ได้ทั้งสัปดาห์เลยนะ เจ๋งสุด ๆ ไปเลยใช่ไหมล่ะคะ มาต่อกันที่สกิลที่ 2 เลยค่ะ การสร้างคอนเทนต์โดยใช้ AI ช่วย หรือ AI Assisted Content Creation สกิลนี้จะมาเปลี่ยนวิธีที่เราผลิตคอนเทนต์ไปเลยค่ะ ทำให้เร็วขึ้น ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ ยังคงความเป็นตัวของตัวเองเอาไว้ได้ครบถ้วนเลย หัวใจสำคัญของสกิลนี้คือการปรับวิธีคิดของเราค่ะ ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะว่า AI คือคู่หูระดมสมองไม่ใช่คนเขียนแทน เราใช้ AI เพื่อช่วยขยายความคิดสร้างสรรค์ของเรา ไม่ใช่ให้มันมาแทนที่ตัวตนของเรา เป้าหมายคือการสร้างผลงานที่เป็นของเราจริง ๆ แต่ทำได้ในปริมาณที่เยอะขึ้น แล้วก็มีคุณภาพสูงขึ้นด้วย วิธีการก็คือ 1 เลย อัปโหลดข้อมูลความรู้ของเรา ไม่ว่าจะเป็นบทความ หนังสือ หรือไฟล์เสียงที่เราเคยพูด เข้าไปใน AI ค่ะ 2. สั่งงานด้วย prompt ที่ชัดเจน ให้ AI ช่วยคิดไอเดียในสไตล์เราเป๊ะๆ และ 3. นำไอเดียเจ๋งๆ นั้น มาต่อยอดเป็นคอนเทนต์ของเราเอง เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่รู้ใจเราสุดๆ คอยช่วยคิดงานอยู่ข้างๆ ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ สกิลที่ 3 การสร้าง SOP หรือคู่มือการทำงานด้วย AI หรือ Building AI SOP นั่นเองค่ะ อันนี้คือสกิลที่จะช่วยให้เราสร้างสิ่งที่เรียกว่าพลังทวีคูณให้กับธุรกิจหรือทีมของเราทำให้ทุกอย่างมันขยายผลได้โดยที่เราไม่ต้องลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ มันก็คือการใช้เครื่องมืออย่าง Loom อัดวิดีโอหน้าจอตอนที่เรากำลังทำงาน แล้วก็ให้ AI เปลี่ยนวิดีโอนั้นให้กลายเป็นคู่มือการทำงานแบบ step by step ที่มีทั้งรูปภาพแล้วก็คำอธิบายให้เราแบบอัตโนมัติ โห การสอนงานที่เคยใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง จะถูกย่อลงเหลือแค่วิดีโอ 5 นาที ที่กลายเป็นคู่มือสอนงานที่ใช้ได้ตลอดไปเลย คือดีมาก แล้วขั้นตอนก็ง่ายแบบตะโกนเลยค่ะ มีแค่ 2 สเต็ปเท่านั้นเอง 1. อัดวิดีโอหน้าจอตอนเราทำงาน 2. กดปุ่ม generate SOP แค่นี้เลย Loom ก็จะสร้างคู่มือออกมาให้เราทันที สกิลนี้จะทำให้การสอนงานแล้วก็การส่งต่องานกลายเป็นเรื่องง่ายๆ สร้างทีมที่แข็งแกร่งและทำงานได้อย่างอิสระมากขึ้นเยอะเลยค่ะ มาถึงสกิลที่ 4 กันแล้วค่ะ การวิเคราะห์การขายหรือ Sales Analysis นี้บอกเลยว่าเป็นเหมือนอาวุธลับ ที่จะทำให้การตลาดของเราไม่ใช่การเดาสุ่มอีกต่อไป แต่เป็นการสื่อสารที่โคตรจะตรงใจลูกค้าอย่างแท้จริงเลยค่ะ แก่นของสกิลนี้อยู่ในประโยคนี้เลยค่ะ Copywriting ที่ดีที่สุดคือคำพูดจากลูกค้าตัวจริงของคุณ ไม่ใช่คำสวยหรูที่เราพยายามคิดขึ้นมาเองนะคะ แต่เป็นปัญหา ความต้องการ และความรู้สึกที่ออกมาจากปากของลูกค้าโดยตรง ซึ่ง AI เนี่ยแหละ จะช่วยให้เราเข้าถึงสิ่งนี้ได้ง่ายขึ้น วิธีก็คือ 1. ถอดเสียงการคุยงานกับลูกค้าครั้งที่ปิดการขายได้สำเร็จ 2. นำบทสนทนานั้นไปให้ AI วิเคราะห์ และ 3. สั่งให้ AI สรุปปัญหาหลัก 10 ข้อของลูกค้า โดยใช้คำพูดจริง ๆ ของพวกเขาออกมาเลยนะคะ แค่นี้เราก็ได้ขุมทรัพย์คำโฆษณาที่ทรงพลังสุดๆ เอาไปใช้ทำการตลาดที่ลูกค้าเห็นแล้วต้องรู้สึกว่า ใช่เลย นี่แหละคือสิ่งที่ฉันมองหา เดินทางมาถึงสกิลที่ 5 แล้วค่ะ การตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลหรือ Data Driven Decision Making สกิลนี้จะเหมือนกับว่าเรามีที่ปรึกษาส่วนตัวสุดอัจฉริยะอยู่ข้างๆ คอยช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญทางธุรกิจได้แบบมั่นใจและเฉียบคมมากขึ้น คุณแมทเขาเปรียบเทียบได้น่ารักมาก ๆ ว่าตัวเราที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็เหมือนแบทแมน ส่วน AI ก็คือโรบิน คู่หูคนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย เรายังคงเป็นฮีโร่ที่ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ แต่เรามี AI เป็นผู้ช่วยที่คอยวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ชี้ให้เห็นในสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไป เราสามารถสร้างโปรเจกต์นักวางกลยุทธ์ใน ChatGPT ได้ง่าย ๆ เลยนะ แค่อัปโหลดข้อมูลธุรกิจทั้งหมดของเราเข้าไปกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วก็ถามโรบินของเราเลยว่า จากข้อมูลทั้งหมดนี้ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรทำตอนนี้ มันจะช่วยวิเคราะห์หาคอขวด เสนอทางแก้ปัญหา แล้วก็จัดลำดับความสำคัญให้เราได้หมดเลย อย่างเช่นการวางแผนปั้นช่อง YouTube ให้ถึงล้านซับเลยทีเดียว และแล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายที่บอกเลยว่าเป็นเหมือนฐานรากของทุกสกิลเลยค่ะ นั่นก็คือการออกแบบ prompt และ Workflow นี่ไม่ใช่แค่การเขียนคำสั่งเก่งๆนะคะ แต่เป็นการคิดแบบสถาปนิกเลย คือต้องวางแผนระบบทั้งหมดก่อนที่จะเริ่มลงมือทำงานจริง การจะเป็น master ด้านนี้ได้เนี่ยไม่ใช่แค่เขียน prompt เก่งๆ แต่คือการมองภาพใหญ่ทั้งหมดก่อนเลย เริ่มจากการวาดกระบวนการธุรกิจของเราออกมา จากนั้นก็ระบุระบบหลักๆ แล้วค่อยมอบหมายงานให้ AI แต่ละตัวไปทำในสิ่งที่มันถนัดที่สุด อย่างเช่นให้ ChatGPT ที่เก่งเรื่องการคิดเชิงโครงสร้าง มาช่วยวางกลยุทธ์ ส่วน Claude ที่เด่นเรื่องการเขียนอย่างสร้างสรรค์ ก็ให้ไปดูแลเรื่องคอนเทนต์ พอเราวางระบบแบบนี้ได้เนี่ย AI ก็จะเข้ามาเสริมพลังให้ธุรกิจของเราได้เต็มประสิทธิภาพจริง ๆ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ครบแล้ว 6 สกิลเทพๆทวนกันเร็วๆ อีกครั้งนะคะ 1. แปลงเสียงเป็นข้อความ 2. สร้างคอนเทนต์ด้วย AI 3. สร้าง SOP อัจฉริยะ 4. วิเคราะห์การขายขั้นเทพ 5. ตัดสินใจคมด้วยข้อมูล และ 6. ออกแบบ prompt และ Workflow ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของสกิลที่จะทำให้เรากลายเป็น 1%ที่โดดเด่นในยุค AI ค่ะ คำถามสุดท้ายก่อนจะจากกัน มีสกิลไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า นี่แหละ โดนใจสุดๆ ต้องลองเอาไปใช้ก่อนเลยบ้างไหมคะ ลองเลือกมาหนึ่งอย่างแล้วเริ่มลงมือทำกันเลย ถ้าอยากอัปเดตข่าวสารและความรู้ดีๆ เกี่ยวกับ AI ในโลกธุรกิจแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่อง iPhenomenon ไว้นะคะ เรามีอัปเดตให้ทุกวันตอน 7 โมงเช้าเลย วันนี้นกไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
AI Podcast Worldwide.